ครั้งแรกขอนแก่นจัดให้ชมงานประเพณีไหลเรือไฟ บนแม่น้ำพองรับวันออกพรรษา มีนักท่องเที่ยวร่วมชมอย่างคึกคัก เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดท่าราชดร บ้านดงพอง ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายวัฒนาช่างเหลานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟ เทศบาลเมืองศิลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนายไพรัตน์ทวีวานนายกเทศมนตรีเมืองศิลา กล่าวรายงาน ร่วมด้วยนายอัสดางแสวงการ สมาชิกวุฒิสภา คุณธนวรรณการศรี ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น โดยเทศบาลเมืองศิลาได้กำหนดจัดกิจกรรมขึ้น ท่ามกลางความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ มาร่วมกิจกรรมและมาร่วมชมความงามของขบวนเรือไฟจำนวนมาก มีพิธีรำบวงสรวงเจดีย์สัตนาค ณ ลานหน้าเจดีย์สัตนาค มีผู้นางรำร่วมรำกว่า หนึ่งพัน คน ด้านนายไพรัตน์ทวีวานนายกเทศมนตรีเมืองศิลา กล่าวว่าในปีนี้เทศบาลเมืองศิลาได้จัดงานประเพณีไหลเรือไฟ เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรม ซึ่งก็มีทั้งขบวนแห่เรือไฟจำลอง และนางรำที่มาจากทุกหมู่บ้านในตำบลศิลา ในส่วนค่ำคืนนี้ยังมีการแสดงของผู้สูงอายุและเยาวชนตำบลศิลามาให้เราได้ชื่นชมด้วย โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟของพวกเราชาวตำบลศิลา จะทำให้ทุกท่านประทับใจกับการได้ชมขบวนเรือไฟอันงดงามในค่ำคืนนี้ การจัดงานประเพณีดังกล่าวเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองศิลา ได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่น ส่งเสริมการมีส่วนร่วม สร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีของทุกภาคส่วนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองศิลา และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป
ดีครับผม ไพรัตน์ทวีวานนายกเทศมนตรีเมืองศิลานะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่เทศบาลเมืองศิลาได้จัดขึ้นเพื่อพี่น้องชาวเมืองศิลาบ้านใกล้เรือนเคียงพี่น้องชาวอำเภอเมืองขอนแก่นซึ่งเป็นกิจกรรมไหลเรือไฟเทศบาลเมืองศิลาเราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นทุกปีปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีความพร้อมหลายๆด้านได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนผู้นำฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลเมืองศิลาสมาชิกสภาประธานสภารวมถึงข้าราชการเทศบาลเมืองศิลาและยิ่งใหญ่กว่านั้นคือได้รับความร่วมมือจากพี่น้องนางรำกว่าห้าร้อยคนมาร่วมกิจกรรมเปิดงานไหลเรือไฟเทศกาลออกพรรษาที่วัดท่าลาดบ้านดงพองแห่งนี้กิจกรรมวันนี้จะมีกิจกรรมไหลเรือไฟอยู่สามลำซึ่งน่าจะเป็นที่พี่น้องชาว นักท่องเที่ยวที่มาชมเรือไฟนะครับจะได้ชมเรือไฟสามลำที่เป็นตระการตาได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้อนุเคราะห์ทำเรือไฟช่วยเราหนึ่งลำเราก็ทำเพิ่มมาอีกสองลำชาวบ้านได้ร่วมกันจับคันขึ้นทุกๆปีเรามาทำกิจกรรมที่นี่ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าคุณหลวงปู่ประทีปสัญญโมนะครับซึ่งท่านเป็นพระที่พี่น้องชาวตำบลบนศิลาเคารพนับถือท่านอยากอนุรักษ์ประเพณีไว้เทศบาลเมืองศิลาจึงได้สนับสนุนงบประมาณให้พี่น้องประชาชนได้มีกิจกรรมออกพรรษาไหลเรือไฟที่บ้านบ้านดงพองซึ่งเป็นสถานที่วัดพระราชบ้านดงพองแห่งนี้ครับ